สวัสดีครับพี่น้อง
เรานะเราผู้ใดเดียวได้ตู้เย็นน่ะ
หลังเลิกงานมาเฮากะ มาก่อกองไฟคือเก่านะครับ
เมื่อคือเบื่อเราคือเตรียมมาล็อกไว้คือเรา
เบิ่งเอาพี่น้อง ตุ้มโฮมกินข้าวเด้อพี่น้องนะครับ เอาตุ้มโฮมกินข้าวกินน้ำกันนะครับ มากินข้าวกินน้ำกันมื้อนี้ มีเมนูอย่างแน่มื้อนี้มาพามาเบิ่งครับ
ครับ
หลังจากเลิกงานทีมงาน
กินเนาะครับหน่อย
ป้าดอกไม้เนาะ
ปนปลาครับไปปนปลาวะ
นะครับ โอ้นี่
โอ้ปนปลาทูปนปลาทูครับทอดไข่
ครีเอเตอร์หลายคนนะครับ ต้องให้ไปถ่ายก่อน
ครับ
ครีเอเตอร์
หน่อไม้ฝรั่งครับ
มื้อนี้จัดครีเอเตอร์แถวนี้นะครีเอเตอร์หลายพี่น้อง
ได้แต่ว่าเนี่ยที่เด็ดครับที่เด็ดที่เด็ด ผักกระเดาครับผักกระเดาครับนี่ที่เด็ดครับ
ดันให้กันเห็ดพี่น้องเอ้ยนะครับแนวใดมันสิได้เงินนะครับบ่าวสกลกับบ่เคยมีปิดบังนะครับ
อ่าที่เด็ดด้วยครับนี่มาครับมา
แนะนำให้เพิ่นเห็ดเพิ่นถ่ายนะครับ
เราก็ปนปน
ผม
ปนปลาทูครับปนปลาทู
โอ้ ป้าเสียงเปิดดังป๊อกเลยว่าขวดนี้วะ
ให้จะเอาไปโดนแก้วไว้ได้ละ
อ๋อ
นะครับมามาเลยครับเด้อพี่น้องครับ
บ่ธรรมดานะครับเอา นะครับกินข้าวกินน้ำนะครับ
ปนปลาทู
นะครับหลังเลิกงานเด้อพี่น้องเด้อพี่ทางพี่ก็สิมี
ฝรั่ง
อ่าเขาเอิ้นหยังล่ะ ตัดผมนะครับ มีช่างคือเก่าหัวหน้าพงแวบ
นะ
ตัดผมคือเก่านะครับ
นะ
อย่างหล่ออย่างเท่เอาเดี๋ยว
นะ
เกี่ยวเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ วิถีชีวิตแรงงานไทยเฮากับชื่อว่าโอ้
แก้วในตู้เย็นแล้วแก้วนี้น่ะ
ในการเลยวะ โอ้ตัดเนียนเลยวะ
เออแก้วน้อยพอเห็นอยู่ว่าเฉยๆ
อ่า วีนี่คือคุณทุนเลยวะคือของบ่าวสกลบ่าวีตัวนี้ฮะ
วีนะครับ
แมน
แม่นครับ
อ่าเห็นบ่พี่น้องว่าอยู่ นี่ครับเอากินข้าวกินน้ำกันนะครับ เอามาเบิ่งก่อนเพิ่นได้หยังกินข้าวกินน้ำกันมื้อนี้ตอนแลงพี่น้องครับ
ครับมามา
นะครับอ้าวเอิ้นพี่น้องกินข้าวแล้วโอ
มาครับนะ
้ ในการคาดเลย
ปนปลาทูปนปลาทูนี่ที่เด็ดนะ
โอ้ หุ้ย
ผักกระเดาครับผักกระเดา
อธิบายเนี่ยบ้านนี้มีอยู่บ่
บ้านนี้ไหมครับมาแต่เมืองไทยครับเนาะ
โอ้มาแต่เมืองไทยพี่น้อง
ผักกระเดาเมืองนอก
อืม
พักกระไดเมืองนอกนะครับหมูขมไปเลย
ดูชิมดู ดู
นะครับ ทอด หนังไก่พี่น้องแซ่บๆนะครับแล้วก็คาดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
อืมผมลำ
บ้านเฮาป่นปลาครับป่นปลาทูพี่น้องนะครับ
อืม
มาครับมากินน้ำกัน
ผมลำผมลำนี่
โอ้ได้กิน
ขาดอะไร
อยากกินข้าวแซ่บขาดบ่ได้
โอ้อยอยากกินข้าวแซ่บก็มีพี่น้อง เปิดป๊อกแล้วครับนี่ แต่ว่า กินไม่ได้ครับ เพราะว่าตบอ่าแก้วบ่มีโอ้ยว่าสิเว้าอยู่โอ้แก้วมาแล้วมานี่โอ้ยรออยู่พี่ตัว
บ่มีแก้ว
รอแก้วอยู่นะครับเพื่อเก้าพี่น้องนี่ครับวิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลเฮา
มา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 ครับ
นะครับการเป็นการอยู่การกินการนอนนะครับที่อยู่กันแบบนี้นะครับ นะครับโอ้ยพุ่นน่ะดินแล้วพี่น้องโอ้ยบกโบกสองเซา โอ้อย่าเบรกนานเลยเด้อเอาเบรกโบกเซาเออว่าได้ไหมโอ้เอายกก่อน อืดแจ๋วเลยท่านโอ้ยสุดยอดดีพี่น้อง อ่านี่นะครับ
วนซ้ายวนขวา
วนซ้ายวนขวาว่าไป
เอาบ่ได้ดอกบ่ได้ดอกมาค่อยกินดอกแซ่บบ่ได้ดอกเนื้อก็ไร
กินข้าวกินน้ำ อืม
แก้เนื้อ
นี่ครับพอได้โบกคนละโบกกินข้าวแซ่บเลยพี่น้อง
บ่ดอกว่ากินแซ่บอยู่ ไม่สมพักไม่ได้สมสมพักฮะ
โอ้ถ้าคันเมื่อวานนี่ได้ได้กินมื้อนี่แซ่บเลยล่ะป่นปลาต้องเหลือไว้ดิอ่าต้องเหลือไว้ดิขนาดมาได้นี่
เออ เออไปไปปนไก่ละครับบัดนี้นะ
นะครับเอา จัดไปครับนี่ละแรงงานไทยอิสราเอลครับผม
วางวางโอ้ยพอดีพอดีมามามา
โอเคครับ
เขา
มันล้างยาก่อน
เออพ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 อ